มามามาพี่น้อง ลาบกุ้งลาบกุ้ง กุ้งใหญ่เด้อว่าเป็นกุ้งฝอยบ้านเฮาเด้อ กุ้งใหญ่นี่ลวกแล้ว เอาเส้นเอาเส้นขี้เส้นหยังออกเรียบร้อยเด้อพี่น้องนี่ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก้อยเลย ใส่พริกข้าวคั่วเลยพี่น้อง อ่ะเห็นบ่ ข้าวคั่ว คั่วคั่วตำเองเด้อพี่น้อง พริกก็ตำเองพริกผมนี่ว่าสุดยอดพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้า เป็นหยังบ่อยากเว้าติ เว้าไปก็แค่นั้นแหละเผ็ดคือเก่า เว้าบ่อยเผ็ดมันก็บ่หยุดแหม ปลาร้าปลาร้า นิดหน่อย กะเอาเด้อพี่น้อง สูตรนี้เป็นสูตรช่องแก่นกินชม Channel น้ำปลาเล็กน้อย นี่ ยังว่าขาดบ่ได้พี่น้อง ต่อไปก็สิใส่หมดหนึ่งเข่าแล้ว พอยี่ชู มะนาว นี่เห็นว่าพี่น้องอู้มะนาวน้ำดีครับ ใส่มะนาวไป หนึ่งลูกเลยพี่น้อง ไว้จักหน่อยไว้ใส่ต้มหัว เพราะว่าหัวกุ้งอะผมเอาออกไป นั่นอยู่พี่น้องเอาไปต้มต้มยำเพื่อไว้สดน้ำนะ นี่พี่น้องคือว่าโอ้หอมหอมหอม ว่านลาบปลาหมึก มื้อนี้ลาบกุ้งหมดเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ย มันใจฝีมือของพี่น้อง ต้นหอมผักชีหอมหัวแดงพริกสด ผักแพรวหูจักบ่พี่น้องผักแพรว ผักแพรวกินกับก้อยกุ้งมันสุดยอดอยู่แล้ว เดี๋ยวใบสะระแหน่นี่ไว้โรยหน้า โรยหน้ากุ้งด้วยโรยหน้าคนเด้อ พี่น้องเอ้ย ต้นหอมข้าวคั่วหอมผักแพรวหอมมะนาว หมดเท่านั้นพี่น้องวันนี้ บ่ต้องชิมเลยได้รสได้กินรสก็โอเคแล้วพี่น้องเนี่ย โรยหน้า นี่เห็นว่านี่ คุณ เป็นไหน สิบกว่าตัวนี่ก็อิ่มแล้วพี่น้อง เป็นไหนพี่น้อง เป็นตาแซ่บวะ อุ้ยหมดเท่านั้นไปไปกินน้ำกันพี่น้อง กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชม Channel เด้อพี่น้องเด้อ มามามา เมื่อวานลาบ ปลาหมึกยักษ์มื้อนี้ลาบกุ้งใหญ่พี่น้อง มันบ่เป็นกุ้งฝอยบ้านเฮาเด้อกุ้งใหญ่นี่นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆนี่พี่น้องที่เขาเอาไปเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปูน้ำปลาเนี่ยนี่เนี่ย ผมลาบ สิบกว่าตัวพี่น้องแต่ว่านี่แบ่งมา เนี่ยเอาหัวมาต้มยำสดน้ำโกโกโก้พี่น้อง อืม สุดยอดกำลังอุ่นๆมามามาพี่น้อง มากินลาบ กุ้งใหญ่น้ำกันพี่น้องลาบกุ้งใหญ่ แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ผักกับมีเนี่ยผักเม็กผัก เนี่ยมีอันนี้พร้อม มักลิ้นฟ้า หน่อไม้ต้มคือเก่าพี่น้อง ผักเม็ก ข้าวเหนียวพี่น้องมามามา มักถั่วพูกับพี่ด้วยพี่น้องมักถั่วพู ลูกโดดอยู่พี่ลูกโดด โอ้ยผมนึกได้แล้วพี่น้องไอ้ไปซื้อมาจากนัดบนเพชรอันนี้พริกนี่ สมเพราะว่าผมว่าเมื่อวาน คือเผ็ดคักแท้ว่าไอ้กินไอ้นั่นไหมลาบ ปลา หมึกแมวสุดยอดพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้อง อ่ะคำแรกแหกมันคำแรกแหกมันพี่น้อง อืมแซ่บแซ่บ ยอด อืม ลิ้นฟ้า หรือหมักเพกาลิ้นไหม แซ่บ
เห็นไหมแม่หนูบอกแล้วทีเนี้ยเราอะให้ซื้อนมจืดมานะ ถ้าไม่มีขวดไม่กินเลยไม่กินกินแค่ กินเลยนั่นแหละหลุมถ้ามันเลิกมันก็เลิกกันเองไป ไม่เปลืองตังค์ด้วยพ่อมันได้ทำงานได้เงิน ได้กินข้าวกันเยอะๆไม่กินหรอกสามวันก็ได้หมูได้ไง
หอมหอม
เดี๋ยวที่ไม่เก็บนี้แม่ก็เอาเงินไปจ่ายน้องค่าตรวจสามร้อยกว่าบาทเอง ค่าใช้จ่ายตังค์ลูกแม่เหลือแค่ที
อืม
ทีแรกไอ้ป๊อป
ผักแพรวงามครับพี่น้อง
ไอ้อิงเป็นขึ้นคนแรกใช่ไหมป๊อมยังไม่ขึ้นเลยป๊อมบอกกูว่า
กินกับก้อยกุ้งเข้ากันครับผักแพรว
เป็นมันจะเป็นแค่ไหนจริงเออแล้วมันก็บอกไอ้อิงว่า ไอ้ที่กินเป็นเมื่อสองวันก็หาย
ผู้บางคนก็ว่าเหม็นขิว
หนูว่าถ้าหายมาไม่รู้เดี๋ยวมันเจ็บแค่ไหน
แต่ว่าผมว่ามันหอมเลย
รู้เปล่านั่งนอนก็ยังเจ็บนั่งที่หลังอะไรเงี้ยอันนี้ ถามปีตั้งแต่ตอนปีเป็นใช่ไหมเจ็บไหมตอนบอกโอ้แค่ตุ่มเกาะตั้งหนูตีกระบาลตีกระบาลนะ ตอนนี้บอกว่าให้พอด่าไอ้ปิ๊งบอกว่าเดี๋ยวถ้าตัวเองเป็นอะจะรู้สึกเพราะว่ามันเป็นหัด พอวันนี้เป็นใช่ปะ เจ็บหัวปิ๊งก็บอกว่าคุณแม่รู้ยังว่ามันเจ็บแค่ไหนตอนแรกบอกแล้วว่าอย่าไปว่าลูกว่าเจ็บหรือเจ็บแค่ไหน บอกว่าลูกมันเจ็บคือมันเจ็บจริงๆไอ้ปิ๊งอะมันเจ็บใช่ไหมมันก็บอกว่ามันเจ็บเจ็บนู่นนี่บอกว่ามันเจ็บคือมันเจ็บจริงๆไม่ต้องพูดเล่น ตั้งแล้วเจ้าไม่กลับไป พ่อนั่งข้างล่างมาปิดพุงไปแล้วเสร็จแล้ว ไอ้แมวไม่อยู่มีแมวจะไปด้วย ก็ไปก็เย็นๆแล้วก็ไป ไม่ก็ไปรับ ไปรับไปแล้วมันก็มีรถใช่ไหมไปอยู่กับยายคนเดียว ตกบันได ไปอยู่กับอ้อม
หัวกุ้งมันเยอะเยอะเพียง
ไอเนี่ยไอเนี่ยแหละตัวที่ไม่ยอมอ่ะ อย่าเสียงดังบอกว่าไป พูดเล่นพูดเล่น ปีนปีนพี่ข้าวเขาไปเก็บตัวสิบห้าวัน พี่ข้าวเขาไม่อยู่ไปเก็บตัวสิบห้าวันแล้วกลัวมันก็ไม่กลับ เดี๋ยวได้เลยกลัวเพื่อนเลยก็กลัว พี่ไม่อยู่แต่ว่าพี่เอาตุ๊กตา ต้องบอกว่าใช่หมาหรือเปล่าหนูว่าถ้าใช่หมาหนูก็ออกมาเลยหนูไม่ฉีดยาเลย
อืม มันแบบหูเสือน้ำพี่น้อง อืม กินกับลาบกุ้งเนี่ยเข้ากันพี่น้อง
ปีนปีนปีนหยุดก่อนลูกปีน
<laughs>
ข้าวมาเลี้ยงให้กินน้ำตาลกินให้
เลี้ยงเข้าบ้าน
อืม
เนี่ยหมากัดได้
พี่ก็ยังไปกับหนูเลย เป็นรอยเลย กัดชอบกินเลย ตอนอยู่บ้านไงไม่เจอ น้องหนูไม่ว่า น้องไม่ตอบ กลับไปก็
เขาก็ปรับให้ลูก
แต่ว่าหนูจะกินข้าวกันไม่กินข้าวเลยกินไข่เจียวไม่มีไข่เจียวแล้ววัน ไม่เห็นได้ไงวะ อันนี้อันนี้มันกินข้าว
แม่ต้องตักข้าวให้
แบ่งครึ่งไปเอายาก่อน ไป ทอดไข่เจียว
ทำไมขาเลือดตัดแกมันเป็นเพราะแกใช่ไหม
ไอ้ก็มันจำไม่ได้หรอกว่าตรงที่ไหนเจ็บที่ไหนเจ็บ เจ็บร้อยเลย แต่ว่าหนูอ่ะโอเคเจ็บมากเจ็บ
ขาสั่นด้วย
เจ็บหมดอ่ะ แม่บอกเยอะมากเยอะ
ไม่แบ่ง
แล้ว
มันดีพี่น้องแซ่บหัวกุ้ง
โคตรตลก กินเลยป้ามากินกับพี่ก่อน
พี่ขวัญอยู่ที่ไหนอะ
อยู่กับครอบครัวก่อน
เอาไก่ตัดหญ้าเหรอ อยู่สองวัน
นกเต็มเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวนี้หยุดแล้ว
โอ้แซ่บเลยพี่น้อง
นี่ไปดูข้าว เขาจะออกมาซ้อมตอนบ่ายอุ้ยกูไปแอบนั่งอ่าง ปิม ไปนั่งอ่างรอพี่ข้าวกัน ไม่ คืออยู่กับอ้อมดีกว่า เออก็
อืม
จะให้ปิ๊มไปกับแม่
แซ่บพี่น้อง
แล้วหนูก็ไปนั่งรอพี่ข้าวกับพี่อ้อม
โอ้ท่านี้
อยู่กับลุงอ้อมนะโอเคตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวอ้อมพาไปหาพี่ข้าว โอเคไหม โอเคไหม ให้แม่ไปทำก่อนเลยเหรอโอเค
จะอยู่นี่ฟอส
อ้าวแล้วแม่ไปหาพี่ข้าวเหรอ
ไปหาแต่อยาก
โอ้ยพี่น้องสุดยอด แซ่บ
ข้าว
ลาบกุ้งกุ้งยักษ์พี่น้อง เราไปจัดเบิ่งพี่น้อง ลาบเป็นโตเป็นโตบู๊ยแกมกับผัก คักคักคักเอาเอาพี่น้องจะได้ก็ ฝากจบคลิปไว้แต่เพียงตัวนี้เด้อพี่น้องคันสนใจคันอยากก็จัดเลยพี่น้อง บ่ฮอดสิบโตซ้ำอิ่มมันโตใหญ่พี่น้องกุ้งก็ได้ แต่แซ่บแซ่บ ก็ รันตีเลยพี่น้องว่าแซ่บลองเฮ็ดเบิ่ง ลวกให้มันสุกก่อนเด้อพี่น้องอย่าเฮ็ดดิบ คันเฮ็ดดิบก็ต้อง ตำ ตำให้ละเอียดแล้วก็ไปจังไปคนกับน้ำมันสิเป็นคือไอ้ อิหยังก็ลาบลาบปลาตองพี่น้อง แต่นี่ผมลวกเป็นโตแล้วก็มามาลาบ แซ่บ เอาพี่น้อง จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมคือเก่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับมื้อนี้ก็ต้อง ลาจากกันไปก่อนพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง ว่าผมสินำอีหยังมาเสนอ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความทุกข์อย่ามาไกลความไข่อย่ามาเวียนลำลำเรื่อยๆตลอดปีและตลอดไปด้วยพี่น้องสาธุ ช่องแก่นกินชม Channel ต้องจากลาก่อนพี่น้องฝากช่องแก่นหัวหิน Channel นำอีกช่องหนึ่งพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ